คำเตือน กรุณาลดเสียงเครื่องมือถือของคุณ ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านไม่อยากหูแตกตายอะนะ
เงินมาแล้วกดรัวๆเลย
มันบอกกำลังดาวน์โหลดหมด 3v3 1v1 ตรวจสอบการดาวน์โหลดให้เสร็จ
เอา ดาวน์โหลดไปสู้ๆนะ
มึงไม่หมดธรรมดาสิ มึงจะไปเล่นโหมดนั้นทำหอยแมวอะ
มันก็โหมดธรรมดาแล้วไงแต่ว่า5v5มันไม่ทัน มันเล่นไม่ได้มาดู เป็น ได้แล้ว
เฮ้ยดาวน์โหลดแล้ว
สรุปเล่นได้ทุกตัวจริงป่ะเนี่ยเล่นได้ทุกตัว มันก็เล่นแบบเน็ตไปถึงนะ
เอ้ย
จ๊ะ
โอ้
จะโชว์ skill
โหดร้ายมึงกูต้องตามมึงไปปะวะ
ไม่มึงก็ตามตัวนั้นไปมึงไม่มึงจะตาม
มึงอันนี้คืออะไรอะแอเรียสีแดง
เออ มันคือเป้า
เราต้องทำอะไรหรอแก
เออก็
เราต้องทำอะไรอะเราไม่รู้
ไปเบิกเนตรกันก็คือแบบก็เล่นเหมือนโหมดปกติอะไร มาแย่งบัฟมา
มาเดี๋ยวเคลียร์ creep เอง
อีจิ๋ม
นี่อีพวก creep นั่นมันหมา โอ๊ยทำไมฉันโดนดีดมา
อยู่
มันเอาตัวแย่อะไรอยู่บนหัวมันมีอะไรอยู่บนหัวด้วยอะเมื่อกี้มึงระวังตุยเว้ย
ประมาณนั้น มันมีตุ๊กแกมันมีพยาธิอยู่บนหัว
โอ้มันมีตุ๊กแกอยู่บนพญาแกโอ้ปิง แกตายจังเลยแกรีบตายมากเลยที่มันแกเสียบเตารีดทิ้งไว้เหรอ เอาว่าซับสู้กับซับใครจะอยู่ใครจะไปให้กูกี่
ไอ เน็ตไอเน็ตไอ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 นี่จะออกอันนี้โล่ AOE อ่ะตรงของสนับสนุนนะออกโล่ AOE มาตรงสนับสนุนนะ
เสร็จแล้วกูไม่เข้าใจ เฮ้ยมึงกูมีโล่แล้วกูมีโล่แล้ว
มึงรู้วิธีการกดซื้อของป่ะ
กูมีโล่แล้วกูเพิ่งฉลาดว่ากูมีโล่
เนี่ยมันจะมาโดนสับสกรรมไส้ไก่มันจะไส้ไก่
โอ๊ยกูโดนผลัก
ก็ไส้ไก่มัน
นี่เกราะ
ไม่เป็นไร
ฮิว
ไล่ไล่อีตัว มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วเอามา
อันนี้คืออะไรอ่ะกูทำอะไรเนี่ย ulti แอนเต้คืออะไรกูไม่เข้าใจปรับใหม่
มันใช่มันปรับได้มันว่า
ulti ปรับ อี ulti เอเนเต้ปรับใหม่กูใช้ไม่เป็น
อันสี่ก็คือมันจะทำให้ตัวมึงเป็นอมตะไง
กูใช้ไม่เป็น
ก็ไว้ตอนแบบพอจะโดนล้วงอะไรเงี้ยมันจะสามารถผลักศัตรูได้ อ่ะ เออสวย
มึงสวยเว้ยมึงท่องเอาไว้ ลดระยะเวลา cooldown ไว้กูโดนผลัก
เออ
มันมีตุ๊กแกบนหัว
แล้วเราว่ามันไส้ มันคือไส้ไก่ เมื่อกี้มันจะอ้า
อีก10 <laughs> เอ้ากู flicker มึงกู flicker โยกอะเมื่อกี้
อุ้ยเหี้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว
นี่แน่ ulti กูทำอะไรของกูเนี่ย ulti อ้าวอ๋ออันนี้มันหยุด เอ้ามึงกู
เฮ้ยมึงเอามันดิเออสวย
มึงแม่งไปไกล
เอามัน
กูเดินไม่ทัน
เดี๋ยวถอยไปถอยไประวังโดนสวน
ถอยไปไหน
อ้า อีอายามันเกาะไปแล้วโอ้
มึง
my god
ต้องเข้าใจเว้ยว่ากูกลับมาเล่นในรอบ200 ล้านชาติที่แล้ว
ไอ้ Poomมี่แกขายของโลไหมเขาเดี๋ยวเขาออกเอง
กูขายไม่เป็น
เอาโลมา
<laughs> กูขายไปกูขายไม่ได้แล้วใครปิดมา
เดี๋ยวรอมึงตายก่อนก็ได้อะเชื่ออะไรเนี่ย อู้
เอ้ยสวยมากเว้ยมึงสวย
สวยมาก ตั้งนานไม่ยอมหนีโอ้โห มึงกูเชื่อว่ามึงควรจะกลับไปเติมเลือดมึงมันอยู่ตรงมังกรว่าแล้ว
พอ บอกใครทำอะไร
มันหนีไปแล้ว skill กูดองมากอ้าวหนีไปแล้วหนีไปดูแล้วมึง
โอ้ ยโดนอะไร กูกำลังจะตายกูกำลังจะตายผีเสื้อเกาหัวผีเสื้อเกาหัวอ่ะอัตติ
มังกรมันเยอะมากมังกร อุ้ย
กูวนอยู่อย่างนี้
สวยสวยสวยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ตายตายตาย
เอาเกาะไปเอาเกาะเอาหิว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 เอาวางวางวางเอาปล่อยไปปล่อยเอากลับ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 
มึงจะดูดูจะดูดูไอ้ อายะอีตัวส้นตีนมันไม่ตายว่ะแม่งเหมือนเที่ยมันมากเลย
มึงเกมนี้มีคนอยู่สองคนเหรอกูไม่เห็นหัวอีกคนหนึ่งเลยอ่ะอีกคนหนึ่งแม่งหายไปอยู่ไหนวะ
เอามัน เออ
นั่นแหละฆ่ามันฆ่า
เอ็นดู แล้ว
กูไม่ได้ตั้งใจเว้ยมึงเข้าใจว่ากูแบบกูกลัวมึงตายไงกูเลยช่วย
เอากูจะฆ่ามันไอ้หน้าส้นตีนมันนี่
อ้าว ป้อมใหญ่แตกแล้วเหรอไม่เห็นรู้เรื่องโอ๊ย แกเกมนี้
อุ้ย
มีคนมี
วันนี้อีซิวหี มันมาแล้ว
อย่าไปตบมัน
มันมาแล้วกูจะฆ่ามัน มาดิ
มึงออกมามึงออกมา
มาดิมาดิ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูเป็นคนแทงป้อมอ่ะเออสวยสวยสวย
นี่แน่
สวย
กูสวยกูสวยกูสวย
อย่างนั้นแหละ ถอยติดสถานะอีส้นตีนแล้วอ้ามันมาแล้ว
กูเล่นอะไรวะเนี่ย
ไส้ไก่มัน
เฮ้ยมึงอีกคนนึงไม่คิดจะมาช่วยพวก
ไส้ไก่มัน
มึงอีกคนนึงไม่คิดจะช่วยกูหน่อยละมึงวิ่งมึงวิ่งวิ่งวิ่งดิมึงไม่วิ่งอ่ะมึงฆ่าได้มึงสวยมาก
ไอ้ ว้า ทำไมกูต้องเป็นคนโดนเล่นวะมึง
กูไม่มีฮิวกูไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย มึง
มึงระวังมึงกลับมาเว้ยมึงกลับมามึงกลับ
ลอง เอา
เอ้ากู
กูได้ฆ่ามันแล้วกูหมั่นไส้มันมากเลยรู้ตัวปะ
มึง triple kill หืม
ไอ้ภูมิ มึงรู้ใช่ไหมว่ามันออกของตรงไหนอะตรงปุ่มกดออกของอะ
อ่ะฮะ
มึงตีป้อมไป ถ้ามึงไม่รู้มึงก็ตีป้อมไป
มึง
ถอยมา
ถอยแล้วกูทำอะไรได้ก่อน
ถอยไปตั้งหลักก่อนกูจะอยากกลับป้อมคือมึงมาหลบในพุ่มก่อนมึงฟังกูนะมึงขายของลงให้กูกูแค่กดไปตรงตะกร้า
หลบในพุ่ม
ตรงรูปตะกร้าอะไรก็ได้ที่มันอยู่ตรงสักมุมนึงอะตรงรูปตะกร้าแต่มึงก็กดตรงของแล้วก็ขายมา
อ่ะ กูขายไม่เป็น
ค่ะสี่ค่ะอุ้ยทำไม
เออช่างเอากูขี้เกียจขายกูเล่นอย่างนี้แหละลำไย
อีดอก มานี่
ช่วย กูช่วยมึงได้ละกันมึงอีตุ๊กแกมันวิ่งไปแล้วอะตุ๊กแกมันวิ่งไป
ไส้ไก่กูมา อาย่าไม่ต้องไปเกาะคนอื่นเขา เฮ้ยไอ้ Poomมี่มึงต้องเก็บตังค์ซื้ออาย่าแหละอาย่ามันดีนะเว้ยเป็นตัวตาฝากอ่ะ
หรอน่ะ
มึงก็แค่เกาะบนหัวกูแล้วมึงก็กด skill ให้ skill
นี่เนี่ยกูเพิ่มเกาะให้มึงกูสวยเว้ย
อ่ะ
เนี่ยเห็นปะเนี่ย
นี่คือมึงออกโลหรอกลูกอีจิ๋ม
มาแล้วนี่แน่
อีจิ๋มเออสวยสวยอย่างนั้นแหละเออปังเวอร์ อีดอก
ปุ๊บปังกะละมังหม้อ
อีดอก อย่าลาดนะอย่าลาดนะ
เออกูไม่นานหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงลาดกูเหรอ มันลากกูอีกแล้ว
อย่าลาดนะ อย่าลาดนะ
เออ กูไม่ลาหรอก
กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ
อีตัวเหี้ยนี่มันไม่ตายมันรอดไปอีกแล้วอีอาญาหน้าหมีโปเตโต้มันรอดไปได้ยังไง
มันสวย
เหมือนพวกเราเล่นกันอยู่สองคน
นั่นน่ะสิ
โหดูอาญามัน
แม่งแล้วดูมาท้ายเกมอ่ะ
สุดๆเลย
มีคนเพิ่งเกิดใช่ไหม มึงคิดว่าเราสามารถจบเกมภายใน5 นาทีได้ปะเห็น
ที่อร่อยไม่ใช่มนุษย์อ่ะ
ไหนวะมึง
ไปใช้ไก่มัน
อยู่ไหนวะกูไม่เห็น
อยู่นี่เห็นแมปไหม
มากูช่วยตบป้อมเอง
ไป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 
มึงมันมีคนอยู่ในพุ่มนั้นน่ะแม่งสวยเว้ย
ฉันเห็นแล้วไปลัด
อ้าว
นี่แอบตบ
ป่ามัน
วีเหรอ หรือว่าไอเดน
ไปนั่งเล่นเนี่ยไป
เฮีย
มึงระวังโดนลวง มึงระวังโดนลวง มันจะฆ่ามึงแล้ว
อุ้ยสวยมากทำอะไรของฉัน
นี่เอาเกาะไปเกาะกูแม่งอย่างเบาอ่ะ
เออไม่เป็นไร แกรีบจบป้อมเลยไปจบตอนนี้เลย
แต่
พร้อมเอง
มึงอีก2 นาทีอีก2 นาทีมึงต้องรีบจบป้อมแล้ว
ไปไปวิ่งไปจบป้อมมัน ไม่เป็นไรตีป้อมมัน
พร้อมไม่เก็บเอาไว้ล่ะ
ตีป้อมยังไงก่อนแม่งมากันทางเนี่ยแม่งมากันสิ
ที่มันมาเอาอะไรเนี่ยเฮ้ย
เพื่อนกำลังจะตาย
โอ้โหรอดมาได้ไงวะ
เฮ้ยมึงกูได้อันตีแล้วกูสวยมากตอนนี้
เกินอ่ะ เออกูก็ได้ดีแล้วเหมือนกันเอาจบป้อมมันไป
ตบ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 มาแล้วกูจกป้อมเองมึงมากูจกป้อมกูจกป้อม
ไป จบป้อมมันไป ยิ้มมันมาไม่หยุดเลยเอ้
นี่แน
ย
่
มันตายแล้ว
กูสวย
ถอย มึงมาถอยมา
สุกใสไม่มาเลย
ตอนนี้มีความอยากจบป้อมขั้นสูงสุด
มึงอีก1 นาทีเว้ย
แล้ว
กูเร็วสุดแล้วเนี่ยกูตีนิ้วยิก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 เลยเนี่ย
เข้าไปตีเลยเอาหายต่อ
กูจะตีป้อมแม่งก็เดินมาเนี่ยแย่อะ
ไม่ใช่กูเพิ่งเลือด มีความพยายามมากตอนนี้
พยาย
มีความพยายามมาก
เฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไร
เที่ยมันวิ่งมาแล้วมันก็ใส่ไก่แล้ว
อ้า ตบมาตบมาตบ โอ๊ย มึงทำอะไรอ่ะมึงไม่โอ๊ยมึงไม่เกรงใจสุภาพสตรีเลยอ่ะ
กูตาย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 
มึงกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วเอ้ยกูรอดแล้ว
มันเป็นมาช่วยแล้วอะไรจอดปาน
ตบมา
ทุกคนจะได้ซื้อดาบขีดเลย
เฮ้ยมึงกูได้อันติแล้วเว้ยกูสวยมากตอนนี้
เข้าไปตีป้อมมัน
คลิปยังไม่เข้ากูจะไปตีได้ยังไงเนี่ยโอเค
เจ็บ มึงก็เข้าไปแทงเลย
และ
เป็นโดดเป็นโดดนี่
มึงไป
มันจะไปไก่โอ้ยทำไมเป็นคนแทงป้อมวะ
มาเร็วตีป้อม มานี่กูทำเอง
จบแล้วจบป้อมไป่ไม่อยู่
นี่แน
มันจะตายไปแล้วมันจะตายแล้ว
เดี๋ยวมันโดดเดี๋ยวมันโดดเดี๋ยวมันโดดมันจะโดดมันชอบโดด
มันอยู่เมื่อกี้ อันนี้อะไรวะอันนี้อะไรวะอังตายแบบโง่ๆ มึงกูมีก่อนแล้วกูก็มีฮิวด้วย
คิวตี้ 2 วิ ไปแล้ว
เร็วเข้ามัน10 โมงแล้ว
ไหนอยู่ไปสิ ไปแล้วมันวิ่งมาแล้วอีดอลลี่มันวิ่งมาแล้ว
มันพุ่ง ฮิวก็ flicker หนีไม่ได้ flicker ดีแล้ว flicker กู flicker ได้แย่มาก
มานี่มานี่มาจะจบป้อมมัน
มึงต้องรีบตีป้อมเลย
2 นาที 50 วิไป
แล้วเข้า
ตีป้อมมัน
เข้าต่อไปข้ามเลยวะ
ปืนนี่มาอะไรอ่ะ
อุ้ยใครตบกู
แกมัน ตูดตูด ยูเลน
เดี๋ยวกูแทงป้อมเองมึงไปมึงไป
ยู มัน จบป้อมมันอีกแล้ว
แล้วกูทำของกู
ป้อมมา
โอ๊ยมึงกูจะตายกูจะตายกูจะตายมึงหนีไปมึงต้องหนีไปให้ได้มึงต้องหนีไปเว้ยเอือ
ถอยถอย ถอยถอย
มึงต้องหนีไปให้ได้เว้ยมึง แกมันเลยมา
ยูเลนจะไป
ไอ้น้ำเน่า
นี่กูเอาได้เว้ยกู
เลยมาแล้ว 1 นาทีอ่ะ เออกลับป้อมก่อนไหมเลือดมึงน่าอนาทม
ไ
400
าก
ม่รู้ไม่รู้กลับแล้วกลับ
เลย
มึงกูกำลังไปอย่ารีบไป
โอ้
อีน้าเป็ดอย่าเพิ่งรีบไปอีน้าเป็ด
คะแนน231
ไปนั่งไปอย่ายื้อ แอบพุ่มกูแอบพุ่ม
สัตโลเลยเอามันใส่ใจมันเจมันก็ต้องเน้นจบป้อม
กูแอบพุ่มเอาฉันแอบไปเนี่ย มึงกูแอบพุ่มอยู่ กูแอบพุ่มอยู่
แบบ 100%ละ
มึงดูเลือดป้อมใหญ่ดีน่าตบมาก
มึงเห็นเลือดป้อมใหญ่ใช่ไหมถ้ากูเข้าไปอันติเข้าไป skill หนึ่งปุ๊บปุ๊บทีเดียวตาย
เออหมด
มึงล่อล่อตีนไปไกลๆเลยเดี๋ยวกูพยายามจบป้อม
ได้เดี๋ยวกูล่อเองกูต้องแบบ
ไปล่อล่อกอบโกยมันกอบโกยมัน
กด emote กด emote กูกด emote อยู่นี่กูล่อมันอยู่กูล่อมันอยู่
เออเออมันไปเอามังกรให้
กูพยายามแย่งมังกรมันอยู่
กด skill นี้
เฮ้ยมึงมันอยู่กับกูมันอยู่กับกูกดกูเปิด ulti ให้มัน stun แล้วมึงแล้วมึงกูล่ออยู่มึงต้องทำได้เว้ยกูล่อมันอยู่ มึงเร็วมึงตีปั๊บแต่เอาสัตว์
ที่มันตีกูตีกู
มึงใกล้ตายเต็มทีอะ
แกไปตีป้อมมันมันเหลือพอติมหมดแล้วไปล่อมันไกลๆ
ได้แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่
ล่อมันไกลๆ
มึงตีป้อมสิแอนเดสมึงจะไปตีเออมึงตีป้อมมึงตี
กูจะกด skill เป็นไปได้ไงอ่ะโอ้โห จบก่อน5 ที
กูยิงป้อม <laughs> กูยิงป้อมแตกเว้ย
บ้าบอ คนมาก